หนึ่งผมเห็นคลิปเมื่อวานนี้ผมคิดว่ามีคนไปแต่ง แต่เขายืนยันว่าเป็นจริง
อืม
น้องไบรท์ ผู้ใช้ TikTok คุณเนหรือเปล่าคุณเนบุญพึ่งถ้าอ่านผิดขออภัย นี่
อุ้ยมันลายนี้จริงเหรอคะ
หมาหรือเสือดาว มันเป็นลายจริงน้อง พี่เห็นเมื่อวานพี่คิดว่ามีคนไปแต่งนะ
คือคนโพสต์อธิบายว่าขับรถไปทำงานแล้วบังเอิญเจอค่ะ ด้วยลายของมันที่มันสะดุดตามากก็เลยวนไปดูก็ไปถามเจ้าของเจ้าของบอกลายจริงตั้งแต่มันเกิดเลยแล้วจับดูอ่ะผู้โพสต์บอกขนมันเป็นขนสั้นๆแน่นๆมันไม่เหมือนหมาบ้านทั่วไป เอ๊ะอะไรมาผสมกับมันนะปะคะ
นี่เราก็สงสัยมีเสือดาวต้องสงสัยไหม
เขาบอกมันมีพ่อหรือมันมีแม่เป็นเสือดาวหรือเปล่ามันถึงออกมาเป็นแบบนี้คือ1ลายของมันใช่ไหมคะกับ2ลักษณะขนมันจะเป็นสั้นๆแน่นๆนะคะ เจ้าของยืนยันนะคะว่าลายนี้ตั้งแต่เกิด นี่
ฮะ
คุณผู้ชมคะ มันหายากมากนะที่มันเป็นลายนี้ค่ะ
เอ็นักข่าวไปดูหน่อยสิ ฮะ เฮ้ย
เจ้าของยืนยันว่าเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิด
ไม่ว่างถึงขนาดไปพ่นสีมันหรอกใช่ไหม
ใช่ไม่ว่างขนาดไปนั่งทาให้มันทีละจุดทีละจุด
อุ้ย หมาดาวเหรอ ฮะ
แล้วไหนหูมันยังไงคะอ๋อหูมันแค่เปิด
นั่นไง
จริงใช่ไหมคะ
หน้าไม่เท่าไหร่ดูตัวมันสิ ฮะ เกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วมีพี่น้องหรือเปล่าเป็นแบบนี้กันไหม
เดี๋ยวไปหาคำตอบมาดีกว่า
<laughs> พ่อแม่เป็นยังไงใช่ไหมคะ
เบื้องต้นเขายืนยันว่าไม่ได้ไปพ่นหรือไปทามันนะ
มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิด
ฮะมันชื่ออะไรเนี่ย
ไม่ได้บอกว่ามันชื่ออะไรอะค่ะ
อยู่ที่โพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฮะ
มันต้องมีชื่อนะเพราะมันมีเจ้าของนะมันต้องมีพี่น้องด้วย <chuckles>
พ่อแม่เป็นใคร
พ่อแม่อยู่ไหน
ฮะ
ดูไลน์หน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ